นี่ดิแป้งไข่อ่อดิ แป้งไข่อ่อดิ ได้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 เลย
จำได้เด้อลูกหลานบ้านเจ้ามาจองมองเสือกา หากมีเงินแสนจะบอกว่าแฟนจะมาขอให้ท่านเมตตาช่วยจำมาบอกมาเถอะ ชีวิตของฉันลำบากเหลือเกินเพื่อเอาใจมาเธอเอาใจแล ลำบากเหลือเกินโอ้ขอไว้ บอก เมตตาแน่เด้อคุณ เมตตาแน่เด้อคุณพาผู้สาวอีสานย่างอิ่มอย่ามองผู้บ่าวอีสานย่างอิ่มอย่ามองโกเมตตามันลิกาผู้ทำโกเมตตาสร้างเราผู้ละอ้อยคือไฟไอ้เด้อคนแต่ต้องหาใจเย็นแต่ที่ขอน้ำกินไม่ได้ที่ขอน้ำกินไม่ได้
นำเสนอนะครับวันนี้เป็นพระเอกฟ้าผ่าควายพระเอกฟ้าผ่าควายเก่าสมาคมภาพยนตร์ยโสธรตอนนี้มาอยู่ซาแล้วนะครับขอเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะลูกนะโด่งๆดังๆเด้อ ต่อไปหมอลำเปียค่ะศิลปินแห่งโลก
หอบแขกค่ะวันนี้หอบแขก
งูงูงู เออ เฮ้ย เออ เฮ้ยดีแท้เออเฮ้ยดีแท้ เฮ้ย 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 โอเคครับพี่น้องม่วนซื่นโฮแซวนะครับผมทีมงานสลับบันเทิงศิลป์นะครับปี 4นะครับจังไหนนะครับก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้กับแฟนเพจสลับบันเทิงศิลป์นำเด้อครับพี่น้องครับผมคันผู้ใดนะครับ มี คันผู้ใดนะครับมี งานจ้างนะครับ อยากจ้างมหรสพนะครับ ไปแสดงนะครับ สามารถติดต่อได้ ทางเพจ Facebook นะครับสลับบันเทิงศิลป์นะครับ ได้เลยนะครับผมราคานะครับ เริ่มต้นบ่แพงนะครับ พี่น้อง นะครับผม โอเคครับพี่น้องจังไหนเด้อแอดมินนะครับที่อัพคลิปลงนะครับผมให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องครับผม